สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีเด้อ แม่หมอนไปตลาดมา แล้วก็มานี่แหละ ไปก็นี่แหละสิได้หยังนี่ ได้หนังเค็มเด้อพี่น้อง หนังเค็มซื้อมาสิอ่อมขี้เหล็ก ไปเห็นผักขี้เหล็ก ก็ซื้อผักขี้เหล็กมาอ่อม ใส่อ่อมขี้เหล็ก สามพวงนี่ 20,000 กีบ 40 บาทเด้อ <laughs> 40 บาท หนังเค็ม เป็นเงินไทย 40 บาท เป็นเงินลาว 20,000 กีบ เด้ ได้ผักขี้เหล็ก ซื้อผักขี้เหล็ก 20 บาท สิมาอ่อม อ่อมใส่หนัง แล้วก็ใส่ไข่มดแดงแน่ คิดอยากพี่น้อง เครื่องอ่อมแม่หมอนก็ใส่ผักขะแยะนำเด้อ แม่หมอนมักผักขะแยะ อ่อมผักขี้เหล็กใส่ผักขะแยะ มันก็มักไผมักมันเนาะ แม่หมอนผัดมักผักขะแยะ แซ่บ มันสิหอม อ่อมผักขี้เหล็กนะ ผักขะแยะหรือผักซีใส่ผักขะแยะก็ได้ แต่แม่หมอนบ่มักใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่แม่หมอนบ่มัก นี่ก็น้ำยานาง 4,000 กีบ 4,000 กีบก็ประมาณจักบาทบ่ 5 บาทบ่ ก็ได้นี่แหละ บ่ฮอด 5 บาทซ้ำนะ 2-3 บาทนี่แหละ <laughs> แม่หมอนบ่เป็นไร ซื้อกะหล่ำ ดอกกะหล่ำซอยแน่เอ้ยหมอน ซอยให้แน่เอ้ยหมอน คนในตลาดนะ ก็จักได้ว่าสิซื้อมาเฮ็ดอีหยังดอก ก็ซอยซอย ซื้อซอยดอกกะหล่ำสองดอก เท่าใดวะ 10,000 หรือ 15,000 ก็บ่ฮู้เลย ซื้อมาเมี้ยน เข้าตู้เมี้ยน มีแนวเฮ็ดกินก็เฮ็ดกิน แม่หมอนใส่ยาสีฟันนี่เด้อ หมอจุฬา แม่หมอนใส่ยาสีฟันหมอจุฬา ใส่แต่แบบนี้ มันเป็นสมุนไพร แม่หมอนมักใส่สมุนไพร นี่ก็ 30,000 กีบ 60 บาทพี่น้อง เออ 60 บาท ก็มาได้สบู่อันนี้ ซื้อมาให้นางหล่าสบู่อันนี้นะ นางหล่าใส่ ซื้อเป็นแพ็คเลย แพ็คหนึ่ง 55,000 กีบ 55,000 กีบ 55,000 เนาะพี่น้อง เงินกีบ เป็นเงินบาทก็มันประมาณ 80 กว่าบาทพอแล้ว เกือบฮอด 100 เนาะ ประมาณ 80 กว่าบาท แล้วที่ซื้อเป็นก้อนนะ มันเขาขายก้อนหนึ่ง 10 บาท ซื้อเป็นแพ็คแบบนี้ดีๆ กว่า นานหมดซื้อมาให้นางหลาอันนี้ หุกดีสบู่นี่หุกดี ไปสั่งดอกข้อแม่มอนนะ ก็ได้ก้อนเลือด สิมาเฮ็ดข้าวเปียก สิต้มข้าวเปียกเขากินพี่น้อง ซื้อก้อนเลือด 15,000 กีบ25 บาท เลือดหมู คือจากข้าวเปียกเขาอากาศลมๆมื้อนี้อากาศลมหนาวเย็นได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะเมื่อคืนนี่กับมื้อนี้ รู้สึกว่าหนาวแหละ อาการวัดแม่หมอนก็ <laughs> คือจังซี่แหละเสียงเว้า นี่ก็ได้ถั่วงอก ถั่วงอกก็25 บาท 15,000 กีบ โลหนึ่ง โลหนึ่ง 15,000 กีบ มากินข้าวเปียก มาใส่ข้าวเปียกเขากิน ก็ได้ตั้งใส่ มาใส่ข้าวเปียก หอมรวม หอมรวมอย่างนี้มันมีนานเดียวเด็ดเหียนเด็ดกินเรื่อยเหียน ซื้อเอา10 บาท 10 บาทเป็น20 บาททั้งทางสาย ทางสายก็10 บาทแพงเลย บาทหนึ่ง10 บาทเนี่ย 5,000 กีบ มาใส่ข้าวเปียก กระเทียม กระเทียมเจียวหอมเจียวพริกไทยกับ พริกเจียวแม่มอนซื้อ20 กว่าบาท มาใส่ข้าวเปียก <laughs> จังซี่แหละเนาะพี่น้องไปตลาดก็ซื้อแนวปรุงแนวหยังมาเฮ็ดกิน หอมหัวใหญ่เนี่ยก็ หัวละ10 บาท ซื้อสองหัว20 บาทเขาบอกเป็นหัวหัวละ10 บาทหอมหัวใหญ่ เอามาไว้ต้องเผื่อมีแนวผัดแนวขัวเนาะ เนื้อหมูเนื้อหมู อันนี้เป็นยังอันนี้ โอ้อันนี้ทงเท้ามันร้อนเนาะนี่มันหนาวอากาศหนาวก็เลยซื้อ สองคู่40 บาท คู่ละ20 บาท มันหนาดีตัวมันหนามันก็แพงแน่เนาะ ซื้อมาใส่แม่มอนมักใส่ ถุงตีน กิบกำอันนี้มาไว้นี่ผม แล้วก็ซื้อกิบอันนี้ซื้อแล้วก็หนีบเลย งามบ่พี่น้องซื้อแล้วก็หนีบมาแต่ตลาดเลย50,000 กีบ80 กว่าบาทนะนี่นะแพงเลยอันนี้นะ ซื้อแล้วก็หนีบเลย อันนี้ เปิดรายการแม่มอนไปตลาด แล้วก็แม่มอนสิมาเฮ็ดซีนแห้งหมูด้วยนี่ ซื้อหมู2 กิโลกว่า เนื้อหมู เศษแห้ง เฮ็ดแห้งเมียน กินบ่เบิดเอาเข้าไว้ตู้หลายก็ต้องพิษหลายก็บ่ดีดอก ดอกสิมาใส่ต้มข้าวเปียกแน่เนื้อหมู บ่ได้ต้องเอาตังมานั่ง ต้องมาตังมานั่งสูงๆ มาอันนี้แม่หมอนสิเฮ็ดซี้นแห้งตาก มันสิแห้งไวอยู่ดอกมันแดด ลม มันสิเห็นหน้าอยู่บ่นี่เนาะ บ่เห็นกะอย่าเนาะพี่น้อง เห็นมือเฮ็ดเอาก็พอแหละ ต้องเบิ่งหน้าแม่หมอนดอก เบิ่งคนเฒ่าคนแก่บ่ต้องเบิ่งดอกเนาะ <laughs> เบิ่งผู้สาวพู้นจั่งงาม เบิ่งผู้เฒ่าบ่งาม เบิ่งแม่หมอนเฮ็ดนี่แหละ เฮ็ดแห้งไว้กิน อันซี้นแดดเดียวนะ ตากคราวเดียวมื้อแลงก็กู้ก็พอดีเลย ซี้นงามงาม ประมาณนี้ น้องหล้าก็อาบน้ำ เฮ็ดเวียกเฮือนแล้ว แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ได้ วันนี้ก็ซักผ้าห่มอีกสองผืน ต้องซักบ่เบิด ซักผ้าซักแพรเสื้อผ้าหน้าแพรแม่ก็มีแต่เพิ่นนั่นละซักให้แม่ เครื่องไผก็ซักให้เบิดดอกนางหล้านะ ลาวบ่ได้จำแนกว่าเครื่องเจ้าเครื่องข่อย บ่ ลาวบ่แบบนั้นเด้อนางหล้านะ ลาวซักให้หมด เครื่องผู้ใดเปื้อนนะ มา มา ผู้ใดเครื่องเปื้อน สิซัก ซักให้เบิด ของอ้ายของน้องซักให้เบิด บ่ได้ยาก ลาวคนดุคนขยัน ลาวคนเฮ็ดเวียก นางหล้านะ ลาวอยู่ซื่อบ่เป็นดอก แล้วก็เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่ บ่ได้ว่าจำแนกว่า เออ ของมึงของกู บ่ เฮ็ดให้เบิด อันใดเปื้อนลาวผัดลาวล้าง ตู้หยอกตู้เย็นลาวล้างตู้เย็นมื้อนี้ก็ได้ แต่แม่หมอนบ่ได้ถ่ายดอก มันลาวยังบ่เรียบร้อย ลาวสิอาบน้ำ ลาวเฮ็ดเวียกแล้วลาวจั่งอาบน้ำ ตื่นแต่เช้าลาวก็ต้องตื่นแต่เช้า แม่หมอนก็เบาตีนเบามือนางหล้ามาอยู่นำแม่กัน สบายใจพี่น้องเอ้ย ดีใจลูกสาวมาอยู่นำแม่นี่ ได้ซอยเวียกแม่ในเฮือน ไคแน่ ผู้ชายเพิ่นก็เฮ็ดแนวหนึ่ง ผู้หญิงเพิ่นก็เฮ็ดแนวหนึ่ง แนวนี้แหละ ก็เบาตีนเบามือไปนะ ก็มีแฮง มีลูกมาซอย อยู่ผู้เดียวกินข้าวนั่งง่อมแง้มแง้ม <laughs> ผู้เดียวบ่คัก นางหล้ากินข้าวลาวมีเรื่องลมนั่นลมนั่นนี่ ม่วนได๋ ลาวมีแนวคุยแนวลม เว้าไปหัวไป สนุกดี เราคนมักลม เว้าแล้วมักเว้าคือกันกับพ่อเรา พ่อเราคือกันแหละมักลมมักเว้า จะได้เราอายุสั้นตายก่อน ตายย้อนสูบยาหลาย สูบยาหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อเป็นมะเร็งเด้อ โรคมะเร็งนะสูบยาหลายก็บ่ดีนะ พอดังลานี่เป็นมะเร็งลำคอนี่แดงเบิดแม่หมอนพาไปตรวจมาหมอเขาห้ามบ่ให้สูบยา แล้วก็สูบค่อยสูบเทื่อละกอกเทื่อละครึ่งกอกแล้วอะ เอาเทื่อละกอกมันก็บ่ได้น้ำหมอห้ามบ่ให้สูบยังมาครึ่งกอกอีหยังวะ ยาดอกจากตายวะ เฮ้ยอยากตายไว้เราก็ตอบแน่นอนเลยข้าวเกิดใหม่แล้ววะเฒ่าเลย <laughs> เฒ่าแล้วแล้ววะข้าวตายแล้ววะตายแล้วก็เกิดใหม่แล้ววะเราก็บอกแน่นอนเลยเราบอกซูซี่ไปทางลาวเลย เอาสู้แล้วซะ ตายก็ตายวะ เราก็ตายสมใจเราแหละ เรามักนั่นนะ จักได้เกิดจักหยังเลยเนาะพี่น้องตายแล้วจักเป็นหยังแล้วบ่ฮู้แล้ว จักเพิ่นสิเป็นหยังแหละตายน่ะ จักสิได้เกิดจักหยังแหละ เฮาบ่ฮู้ ฮู้แต่ปัจจุบันโอ้เฮาเกิดหนเดียวฮู้แต่ว่าเฮาเกิดหนเดียวตายหนเดียวเท่านั้นแหละ ตายน่ะบ่ย้านดอกเนาะพี่น้อง คันตายโลดหันบ่ย้าน ย้านแต่เจ็บ ไปถงทางรถส้นรถตำ ย้านเจ็บย้านแนวนั้น ตายบ่ย้านดอกตายก็ตายดอกตายก็ตายคือกันย้านที่หยัง คนเฮาต่าง แต่ว่าผู้ไปก่อนผู้ไปหลังเท่านั้นแหละก็ตายบ่คือกันได้เหตุผลตายก็ได้เจ้าก็ตายกรณีหนึ่ง ข้อยก็ตายกรณีหนึ่งแบบนั้นเนาะพี่น้อง อันนี้ว่าเรื่องตาย <laughs> คนเฮาบ่คือกันคนก็ตายเจ็บตายไข้ตายโซ่บางคนก็ตายอุบัติเหตุ เป็นแนวนั้น เราส่องบ่เห็นอนาคต อยู่ปัจจุบันนี่แหละ โอ้ย สิไปออมใส่ขี้เหล็กแน่ก็สิต้มข้าวเปียกแน่เนื้อหมูนี่ก็ได้ เนื้อหมูน่ะมีแต่เนื้อสดๆเนื้อบ่มีมันคือจังซี่นะ โลนึง80,000 กีบพี่น้อง100 กว่าบาท100 กว่าบาทน้อยนึงนั่นแหละ120 บาท เป็นเงินบาท120 บาท มีแต่ซี้นสดๆ บ่มีมันติดนะคือแม่มอนซื้อแบบนี้นะ บ่มีมันเลยนี่ ทำกับมื้อใดบ่มีเวียกแล้วก็อยู่ มื้อใดมีเวียกเฮ็ดเขามาบอกให้ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็ไป แบบนั้นแหละ งานจอบงานแจ๊บในบ้านมันมีงานแบบว่าสิคุ้มที่อีหลีดอกบ่มีดอก งานจอบๆแจ๊บๆเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้ข่อยได้เด้อข่อยจ้างเท่านั้นเท่านี้ ไปเฮ็ดนะแค่นั้นดอกพี่น้องเอ้ยในบ้านนี่นะ เลยเวียกก็อยู่ บ่มีงานแบบว่าคงที่ เหตุการณ์เฮ็ดงานคุมื้อนี่ยากได มีเส้นมีสายก็เข้ายากโรงจักรโรงงานน่ะ แม่นสิได้เข้าง่ายๆเด้อ มีเส้นมีสายมีพี่มีน้องดึงเข้า คือว่ามีพี่น้องเขาไปก่อนแล้วสินะ มันจะเข้าเอาลูกเอาหลานเข้าแบบนั้น มีพรรคมีพวก ว่าซั่นซะ อยู่บ้านแม่หมอนนะ บ้านอื่นบ่ฮู้ อันนี้เว้าเฉพาะบ้านแม่หมอน เขาโรงงานยาสูบโอ้ยากนะคะ เจ้าบ่มีเส้นมีสายน่ะ เข้ายาก นอกจากอันงานทั่วทีปมันอันนั้นสิบ่ยากดอกอันนั้นนะ งานนั่นเฮ็ดเล็กๆน้อยๆนะ สองสามมื้อเอาเงินนะ งานจอบงานแจ๊บนะ นั่นบ่ยากอันนั้นนะ มีคนมาจ้างไปเฮ็ด เฮ็ดข้อยเด้อ ข้อยจ้างเท่านั้นเท่านี้ 4-5 แสน ล้าน ไปเฮ็ด จั่งซั้นแหละ อันนั้นแหละคนลาวเฮาจั่งว่า มีแต่โห่ไปไทยเบิด เฮ็ดบัตรก็ช้า เฮ็ดบัตรช้า ย้อนว่าไผก็เฮ็ด ไผก็เฮ็ด เฮ็ดบัตรน่ะนะ มันก็ช้า กว่าสิได้เนี่ย 2 เดือน 3 เดือนจั่งได้จั่งออก เฮ็ดบัตรก็ได้ บ่ได้ง่าย เฮ็ดพาสปอร์ตไปนะ ไปไทยคุมื้อนี้ คนลาวเต็มอยู่ประเทศไทยเบิดละ ไปพุ้นเบิดเลย ที่ว่าหาเงินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานน่ะ ไปได้เงินเฮ็ดเฮือนก็คือไปประเทศไทยคือว่าแหละ ไปทำงานอยู่ไทยได้เงินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน ซื้อดินซื้อดอนน่ะ ฝากมาให้แม่ให้พ่อ ซื้อที่ เฮ็ดเฮือน ซื้อรถขี่ บ้านนอกคุมื้อนี้มีรถหมด เพื่อนคนเพื่อนได้กับต้องมีรถหมดบ้านนอกคุมื้อนี้เจริญบ้านนอกคุมื้อนี้นะเพื่อนรักปักใหญ่อย่างเขาพอแม่อันลูกไปทำงานไทย เขาแข่งกันเฮ็ดเฮือนพี่น้องเอ้ย เป็นแน่นั่นเด้อทางลาวนะ พอและแม่หมอนเห็ดหลายๆเติบแล้วเอาคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ส่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย